ตั้งแต่เด็กเนี่ยเราเคยถามตัวเองว่าเกิดมาทำไม คือคำถามของเรา แล้วไม่มีผู้ใหญ่คนไหนนะตอบครูมิสเตลได้เลย ณตอนนี้แหละเราจะต้องหาคำตอบแล้วล่ะ ก็เลยบอกอาจารย์บัณฑิตว่าจุดประสงค์ของการเกิดคืออะไร จากนั้นมาก็เลยเกิดเพจขึ้นมาเป็นครูมิสเตลตอบเร็วเรื่องชีวิต ที่ทำเพจขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งต้องการที่จะสอนตัวเอง การที่เรามาพูดคุยแบ่งปันเนี่ยเท่ากับว่าเราเนี่ยได้มาตอกย้ำว่าอันนี้คือสิ่งที่เรารู้จริงๆนะ เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำนะ เมื่อทำแล้วเนี่ยสิ่งนี้คือเราจะต้องเป็นนะ คือในเพจครูมิสเดลเนี่ยจะขึ้นหัวข้อว่าครูมิสเดลตอบเร็วเรื่องชีวิตทำธุรกิจร้านอาหารอยู่ที่ประเทศอังกฤษมากว่า 20 ปี มียอดขายกว่า 100 ล้านบาท ทำธุรกิจมานานมาก พี่เจฟอายุได้ 59 ปีพอดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยได้ทำมาหมดแล้ว ทั้งsuccess นะคะ ทั้งล้มเหลว แล้วก็ทั้งพอใจไม่พอใจนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่เจฟก็ถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทำมาหมดแล้ว ทำไมทำแล้วมันทำไมถึงยังไม่สุข ทำไมทำแล้วมีแล้วได้แล้ว มันทำไมถึงยังไม่อิ่ม ทำไมมันเกิดความว่างเปล่าในจิตใจ มันมีอะไรเหลือในโลกนี้ที่เราจะต้องทำต่อ เพราะฉะนั้นบอกกับตัวเองว่าก่อนอายุ 60 เนี่ยเราจะต้องออกไปแสวงหาคำตอบ ตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเราต้องการรู้อะไร เรายังไม่รู้ว่าเราจะไปไหน เพราะเราไม่รู้ว่าความว่างเปล่ามันมาจากอะไรนะคะ จนกระทั่งได้ตัดสินใจเนี่ยไปเข้าคอร์สกับอาจารย์บัณฑิตนะคะ ตอนแรกอาจารย์บัณฑิตบอกว่ามาว่าคือทำเพจสอนคนทำร้านอาหาร แต่ครูมิสเซลบอกว่าในใจเนี่ยก็คือมันเหนื่อยนะ คือต้องใส่ใจต้องขยันจริงๆถึงจะ success นะคะทำร้านอาหารเนี่ยสุดท้ายคือมันไม่ได้อยู่ในใจเราที่เราอยากจะแบ่งปันคนอื่นนะ เราวางทุกอย่างแล้วธุรกิจร้านอาหารเราวางให้คนอื่นจัดการนะคะณเวลานั้นจักรวาลก็จะส่งครูอาจารย์คนโน้นมาสอนอันนี้คนนี้มาสอนอันนั้นก็ได้มาเข้าในเรื่องของสมาธิพอเรามาได้นั่งสมาธิแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเกิดการตื่นรู้เพราะในวันเวลาที่คุณมิสเตลบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเนี่ยมันมีจริงนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ถูกทั้งหมดเพราะว่าถ้าเกิดว่าคือโลกภายในของเราเนี่ยมันยังว้าวุ่นอยู่มันยังมีความกลัวมันมีความไม่มั่นใจมันมีความสงสัยอยู่เนี่ยพยายามอย่างไรก็ไม่สำเร็จอันนั้นคือชีวิตของครูมิสเตลเนี่ยใน59ปีครูมิสเตลก็เลยมาคิดว่าแล้วทำไมเราไม่ทำข้างในของเราเนี่ยให้มันสงบให้มันนิ่งล่ะมันก็เลยเข้าไปในโหมดของการนั่งสมาธิพอเข้าไปนั่งสมาธิแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอันนั้นเนี่ยคือมันใช่สิ่งที่เราแสวงหาจริงๆแล้วนั่นก็คือสิ่งที่อยู่ในตัวเราทั้งหมดแต่เราวิ่งสุดชีวิตเลยวิ่งที่จะไปไขว่คว้าข้างนอกตัวเราเนี่ยเราเคยถามตัวเองว่าทำไมเราถึงได้ทุกข์จังเลยทำไมเราถึงต้องไปช่วยเหลือคนอื่นทำไมเรามีคนหักหลังทำไมเราจะต้องมีสูญเสียมากมายทำไมเราจะต้องเจ็บปวดมากมาย ใครทำให้ฉันเป็นแบบนี้ สมัยก่อนจะโวยวายนะคะ แต่ว่าพอเรามาเรียนรู้แล้วเนี่ย มีคำตอบส่งมาในวิถีชีวิตเราอะค่ะ ก็คือคุณคือผู้ถูกเลือกลงมาเพื่อให้ทำภารกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือคุณต้องเข้าไปสู่สนามรบก่อน ทุกสิ่งที่ผ่านมาในอดีตมันเลยกลายเป็นประสบการณ์ ก็เลย concentrate กับการเข้าไปสู่ตัวตนภายใน เข้าไปในคือถามหัวใจก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง มีความสุขดีไหม แล้วก็เมื่อการเข้าไปอยู่ตัวตนภายในเนี่ย พยานพาหนะที่จะพาเราเข้าไปได้ก็คือลมหายใจ เพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิก็คือกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของครูมิสเดล